มันมีประเด็นหนึ่งที่เราคุยกันเกริ่นก่อนที่ท่านเข้านะครับ
อืมอืมอืม ใช่
ก็คือเรื่องของถุงดำที่ตอนแรกตำรวจท่านเนี้ยนะบอกว่าอ๋อมันเป็นการแค่ล้อเล่นหยอกกันหยอกกัน
ครับ อืม นี่ถุงดำลักษณะนี้
นี่ มีประกอบด้วยขออนุญาตนะครับ
ลักษณะนี้ เป็นลักษณะนี้ไหมฮะที่ท่านไปสอบมาใช่ไหมฮะใช่นะแล้วลักษณะการคุมนี่ที่เขาบอกว่าหยอกเนี่ยเขาคุมขนาดไหนฮะ
ใช่ใช่ครับแบบนี้
คือเราเคยมีประเด็นในข่าวเรื่องผู้กำกับโจ้มาแล้ว
อืม
นะครับคุมแบบไหนฮะที่บอกว่าหยอก
อย่างนี้ คืออย่างนี้
ท่านทราบไหมฮะ
คือลุงเนี่ยเขาก็บอกว่าคุมเนี่ย ก็ ในการคุมเนี่ย ตำรวจเนี่ยนั้นไม่ได้เอามาคุมแต่ตำรวจบอกว่าเอา
ครับ
เมื่อถุงดำมันก็คือถุงขยะที่อยู่ในนั่นนะเป็นถุงขยะก็บอกว่าเอา
ครับ
นั้นเอาถุงดำมาคุมดิ จะให้ใช้วิธีการแบบโบราณเหรอ
อืม
อะไรเงี้ยนะฮะลุงก็เลยเอาถุงดำมาคุม
อืม ครับ
แต่ว่าไม่ได้คุมแบบปิดหน้านะฮะคุมแบบซานตาคลอสอ่ะคือวันนี้เมื่อเราสอบปากคำลุงแล้วนะฮะ
ครับครับท่าน
ลุงชี้ตัวแล้ว
ครับ
อืม
นะว่าตำรวจคนนี้เป็นคนทำเขา
กี่ท่านกี่คนครับ
หนึ่งคนก่อน
หนึ่งคน
หนึ่งคน
หนึ่งคนนะฮะ
อืม ครับ
ครับ
เป็นคนที่ทั้งใส่กุญแจมือเขา
ครับ
ปกติเนี่ย การควบคุมแบบนี้มันใส่กุญแจมือไม่ได้
อืม
นะเพราะเรายังไม่แจ้งข้อหาเขา
อืม
ครับถูก
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมว่าเรามีทั้งพรบใหม่ก็คือพรบป้องกันปราบปรามการทรมาน
อืม อุ้มซ้อมทรมาน
และ การกระทำให้บุคคลสูญหายท
ครับ
ี่เราเรียกสั้นๆว่าพรบอุ้มหายนั่นแหละนะฮะ
อุ้มหายใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ จะไปทำอะไรเนี่ย เมื่อเอาตัวเข้ามาแล้วต้องถ่ายรูปตลอด
อืม
อืม
เวลา
อืม
นะแต่ว่าวันนี้ผมก็ส่งชุดทำงานไปเก็บกล้องนะแต่กล้องเนี่ยมันมีการ
อืม
ดับไป นะในห่วงเวลา
อืม
หลังเที่ยงคืน
กล้องดับหลังเที่ยงคืน
ก็คือน่าจะต้องมีการถอดปลั๊กออกตอนแรกกล้องยังบันทึกอยู่
ครับ
อืม
นะแต่ตอนหลังเนี่ยพอหลังเที่ยงคืนเนี่ยนะก็ถอดปลั๊กออก
ถอดปลั๊กออก
ก็แสดงว่าไอเหตุการณ์ตรงนี้มันต้องเกิดหลังเที่ยงคืน ลุงเนี่ย ชี้แล้ว
ครับ
เมื่อลุงชี้พนักงานสอบสวนสอบแล้ว
ครับ
สิ่งที่ต้องทำต่อคือเมื่อลุงชี้ยืนยัน
ครับ
นะ ต้องพนักงานสอบสวนต้องแจ้งข้อกล่าวหา
อืม
นะ
ครับ
แจ้งข้อหาอะไรบ้างหนึ่งความผิดตำรวจด่าน157 นะความผิดในเรื่องตามพรบป้องกันปราบปรามการ
ครับ ครับ
ครับ
ทรมาน
ครับ
นะฮะ ทีนี้ความผิดเหล่านี้มีอัตราโทษจำคุกสูงนะความผิดตามพรบป้องกันปราบปรามการมีอัตราโทษจำคุกเนี่ย
ครับ
ไม่เกิน15ปี 5ปีไม่เกิน15ปี
ครับท่าน อืม
ส่วนความผิดฐาน157จำคุกไม่เกิน7ปี
ครับ
นะ
ครับ
ทีนี้ถามว่าเรื่องนี้ที่มันเกิดเป็นประเด็นใหญ่โตขึ้นมาเพราะอะไรครับผมก็ตำหนิผู้กำกับโรงพักไปเพราะอะไรครับเพราะว่าผู้กำกับโรงพักไม่ทำหน้าที่ในการอธิบายให้สื่อมวลชนฟัง
อืม
นะเพราะสื่อมวลชนทั้งจังหวัดบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์ติดต่อผู้กำกับไม่ได้เลย
ครับ
อืม
อืม
นะการกำลังก็มาบอกว่าหาผู้กำกับไม่เจอ
อืมครับ
นะ พอเป็นอย่างนี้ สังคมก็เดาไปต่างๆนานาแต่ถ้าผู้กำกับได้อธิบายให้ฟังนะปัญหาเรื่องนี้มันก็จะไม่เกิดวันนี้สำคัญก็คือการดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัย
ครับ
อืม
นะครับนะแล้วก็ เมื่อมีการดำเนินคดีอาญากรณีเรื่องเช่นนี้นะครับต้องไล่ออก
ไล่ออกนะฮะ
ครับ
ครับ
ไม่ได้เชิญให้ออกนะ
เพราะว่า ไม่ได้เชิญให้ออกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวันนี้ตำรวจเนี่ยต้องปรับวิธีการทำงาน
อืม
นะครับจะไปทำแบบโบราณมันคงไม่ได้นะครับเพราะว่าวันนี้เรามีระบบตรวจสอบเยอะแยะ
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างเรามีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดนะเหมือนเรื่องนครสวรรค์เนี่ย
อืม
ก็ไม่มีใครรู้หรอกแต่กล้องวงจรปิดมันฟ้อง
ครับ